ยอะไรอีกครับ
แฮมิส
โอ้ยอะไรอีกครับอะไรอีกครับ
น้ำหอมพกพากลิ่นหนึ่งฮะ
โอ้โห
น้ำหอมพกพากลิ่นสอง
โอ้โห
พกน้อยครับพกน้อยไม่ได้พกอะไรเยอะ
ไปแล้วไปแล้ว โดนขโมยไปแล้วเมื่อกี้
เจ
คนขโมย ไม่เอา
บาลาบอมนาดาวครับ
สวัสดีค่ะ
ติดต่องานที่พี่บอมครับ
ครับพร้อมเลยศูนย์แปดหนึ่งหกหกสองสี่สองสาม
โสดด้วยครับไปโสดโสด
เราจะไปเล่นกับคนอื่นต่อ เฮ้ยวันนี้มันเป็นวันของแอดมินไอซ์นะ
ไอ้มัน
อ้าว
สวัสดีครับ
นะ
ขนจักรแล้เตรียมอะไรวะ
อ้าว เราไม่ได้
กินแบบรีบกินปะ
ไม่ ครับหน้าครับ
ไฮ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดวันนี้เราจะใส่ชุดอะไรกัน บอกได้เลยปะ
ไม่บอกเดี๋ยวรอดูในไลฟ์นะครับหนึ่งทุ่มตรง
ใช่หนึ่งทุ่มซึ่งมันอีกแป๊บเดียวเองนะความจริงแล้วหนึ่งทุ่มเนี่ย
อ๋อยังไม่มาไม่มา
อีกครึ่งชั่วโมงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ใช่
ก็สวัสดีครับ
ของไอ้ไม่ใช่สีนี้เหรอนี่ของไอ้ของนี้ นี่ของไอ้อันนี้
ผมสีทอง
ของไอ้อันนี้ สีดำสีดำ
เออเดี๋ยวรอรีด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปเถอะมหาลัยผมยังไม่จบเลย
สวัสดีครับ
มาไหมครับ
ไลฟ์อยู่ครับ
เหมือนเช่นได
ไลฟ์ในเพจนาดาวด้วยครับ มีตอนนี้มีหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยคน นี่ อันนี้คือห้องที่เราจะไลฟ์กันนะครับ
นี่เขียนไว้ว่า
นี่ เข้าอะไรเนี่ย เข้าได้เฉพาะช่างภาพบวกนักแสดงเราสามารถเปิดเผยฉากได้หรือยังฮะหรือว่ายัง ไม่ยังไม่เห็นเมื่อกี้ยังไม่เห็น
ยังไม่ให้ไม่บอกว่ามีอันเนี้ยผมจะเอาซันลี่มา
เอามาลูกค้าเอามา
เอามาทันบ้าง ไม่น่ารัก
จะเอาไหม
เมื่อกี้แอบเห็นไปแล้วนิดนึงนะครับแบบ
เราซันลี่
เราแบบเราแบบจะให้ดูฉากแวบหนึ่ง ไม่รู้ว่าดูกันทันหรือเปล่าแต่เราให้ดูไปแล้วนะเมื่อกี้ ครับ เราไปหาคนเล่นด้วยดีกว่า เอาไม่มีเลยเหรอข้างบนอ่าอยู่ข้างล่างก็ได้ สวัสดีครับ นี่ในห้องนี้คือเขากำลังประชุมกันอยู่นะครับซึ่งมีผู้กำกับเกรทเมนของเราอยู่ด้วยความจริงตอนแรกอยากจะเข้าไปคุยกับเขา พี่แจ็คกี้อยู่ไหนพี่แจ็คกี้กำลังมาครับผม พี่แจ็คกี้ยังไม่ถึง
ยังใช่
สำไหนวะ ซิสเค ที่จริงอะผมซื้อตัวที่มันเป็นทำไอเกียวก่อนหมื่นหนึ่งแต่ส่งไปรษณีย์ไทยแล้วแม่งหาย ก็เลยต้องซื้อมาอีกตัวหนึ่ง
อยากหาเกมเล่นจัง คนอื่นไปไหนหมดอยู่นี่ไง
เป็นอันนี้อันนี้อันนี้เป็นของคอลเลคชันครั้งหลัง
เอาเราเราไลฟ์ไปไหนอ่ะ
โอ้ย sorry
เราไลฟ์กันหนึ่งทุ่มตอนไหน
ฮะ
เราไลฟ์หนึ่งทุ่ม
เออแล้ว
ในห้องเวิร์กช็อป
เปล่าเพจส่งไปอ่ะแม่งทำ
ไม่ไม่น่านะ เออเป็นไร
ก็เลยหายไปเลยตัวนั้น
เราไลฟ์เพจ นาดาวซีรีส์
เราจะไลฟ์เป็นในเพจนาดาวซีรีส์ใน Facebook นะครับผม ใช่ไหมในในใน Facebook เนาะ
ใช่จ้า
ใน Facebook เราจะไลฟ์กันในเพจ นาดาวซีรีส์ ทำคอหุ่นยนต์ให้ดูหน่อย นี่พี่กับเทหน่อยดิทำทำคอหุ่นยนต์ให้ให้เด็กๆเขาดู
คอหัก
หนึ่ง
เออคอหักแล้วโอ้ยโอ้ยคอหักโอ้ย
นี่มีคนเรียกหาซิส ทำดิทำดิเดี๋ยวโชว์ดิ <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออได้เอออย่างนั้นแหละเออเออ เอาไว้เอาไว้
รู้เธอน่าดีกว่าใคร จะมา
อยากหาอยากหาเกมเล่นน่ะเลิฟ ให้เอาเกมอะไรให้เขาเล่นดี เฮ้ยเฮ้ยทำไมต้อง
โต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 
ทำไมต้อง aggressive ด้วย
เกม เกมทำยังไงให้หน้าใหญ่เท่าต้มหู
ทำไงให้หน้าใหญ่เท่าต้มหู
ผมยาวแล้วอ่ะ
ถามคนในร้านด้วยกันว่าพี่ว่าพี่เจมส์ควรพี่พี่เจมส์กำลังคิดอยู่ว่าจะไว้ยาวไปเลยดีไหม
ก็รู้ ฉันรู้เธอน่ะดีต่อใจ
รู้ทั้งรู้ดีต่อใคร เรือใดต่อจี น่าอยู่ดี
แล้ว
แอดมินไอศครีม
แอดมินไอศครีมมาแล้ว แอดมินไอศครีม
ไม่ ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่มีแต่คนบอกว่าไว้ยาวเลยไม่ควรตัด
มันยาวเกิน ไว้อยู่ นี่ก็ไว้เหมือนกันไม่ใช่ อ่ากูถามว่ากูไว้ผมยาวดีไหมกูบอกว่ามีคนบอกว่าไว้ดีกว่ากูบอกว่านี่ไว้ไหม ก็รู้ ฉันรู้หัวเธอเหมือนกันนะเราอ่ะเวลาเช็คใคร
ก็ปกติปะ
พอกันเลยนะ หัวเธอกูอ่ะ
วันนี้ดู
เออโอ้ย
เกรทเมน อ๋อ
ตอนตอนลูกดีกว่า
วันนี้ดูวันนี้ดูเกรทเมนแล้วเออถ้าเกิดไปเรื่อยๆแบบในตอนหลังๆแล้วคุณเห็นว่าคุณชอนเนี่ยมีการเปลี่ยนทรงผมอย่าตกใจนะครับผม มันมี
ฟาดไหม
โสดอย่างเชิดฉาย
ไม่พอดีว่าชอนเขาเป็นคนที่แบบชอบชอบดูแลตัวเองเขาเลยตัดผม
ที่มีเพลง Where Were You in the Morning ป่ะ
แล้วมันชอนเมนเดส
อ๋อคนละชอน
เด็กๆเด็กๆครับมา
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ งั้นเปลี่ยน
พี่ยงเรียกอ่ะ เปลี่ยน
ได้ได้งั้นเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนเลย ชุดน้อง
แป๊บนึงนะฮะขอ end live ก่อนบ๊ายบายนะจ๊ะทุกคนแอดมินไปแล้ว นี่เจอกับผู้กำกับของเราเฮ้
นะคะ
คืนนี้แล้วนะครับ
ตอนนี้หนึ่ง
เย้
เจอกันในนาดาวซีรีส์
ในเพจนาดาวซีรีส์นะครับบ๊ายบาย
ฝากปิดประตูด้วย